เรือดำน้ำชั้นฉางเจิ้งหรือที่รู้จักกันว่าเป็นหนึ่งในความลับทางทหารของจีน เป็นผลงานสำคัญของกองทัพปลดแอกประชาชนจีน PLA Navy ที่ได้พัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา ชื่อ ฉางเจิ้ง ซึ่งแปลว่า Long March หรือการเดินทางไกล มีความหมายทางประวัติศาสตร์ที่สื่อถึงยุทธศาสตร์ ความอดทนและความมุ่งมั่นของพรรคคอมมิวนิสต์จีนในยุคก่อน และชื่อนี้ก็ถูกนำมาใช้เป็นชื่อรหัสของเรือดำน้ำยุทธศาสตร์พลังงานนิวเคลียร์รุ่นต่างๆของกองทัพเรือจีน เรือดำน้ำชั้นฉางเจิ้งไม่ใช่เพียงแค่เรือดำน้ำรุ่นเดียว แต่เป็นชื่อที่ใช้เรียกเรือดำน้ำยุทธศาสตร์หลายรุ่น โดยมีจุดมุ่งหมายหลักเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการป้องปรามนิวเคลียร์จากท้องทะเล เรือในชั้นนี้สามารถยิงขีปนาวุธข้ามทวีปจากใต้น้ำได้ ทำให้จีนสามารถตอบโต้การโจมตีทางนิวเคลียร์จากศัตรูได้แบบทันท่วงทีแม้ในยามที่แผ่นดินถูกโจมตี ต้นแบบของเรือชั้นฉางเจิ้งเริ่มต้นจากรุ่นไท092 หรือที่รู้จักกันในชื่อเซี่ยคลาสซึ่งเป็นเรือดำน้ำนิวเคลียร์ติดขีปนาวุธรุ่นแรกของจีนที่สร้างขึ้นในช่วงทศวรรษ 1980 ถึงแม้ว่าจะมีข้อจำกัดหลายด้าน เช่นเสียงดังระบบนำทางที่ล้าสมัยและปัญหาทางเทคนิคแต่ก็ถือเป็นก้าวสำคัญของอุตสาหกรรมทางทหารจีนที่สามารถพัฒนาเทคโนโลยีเรือดำน้ำนิวเคลียร์ได้ด้วยตนเอง ต่อมาจีนได้พัฒนารุ่นไท094 หรือจินคลาสซึ่งเป็นรุ่นที่ถูกพัฒนาเพื่อแก้ไขปัญหาของเซี่ยคลาสและเพิ่มขีดความสามารถในการซ่อนตัว ความเงียบและระยะยิงของขีปนาวุธเรือจินคลาสติดตั้งขีปนาวุธ JL2 ที่สามารถยิงได้ไกลถึง 7,000 ถึง 8,000 กิโลเมตร ซึ่งหมายความว่าหากเรือลำนี้ลาดตระเวนอยู่แถวทะเลจีนใต้ มันก็สามารถยิงขีปนาวุธไปถึงเป้าหมายในอเมริกาเหนือหรือยุโรปได้ นอกจากนั้นยังมีข้อมูลเกี่ยวกับรุ่นที่ล้ำหน้ากว่านั้นคือไท096 ซึ่งกำลังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนา เรือรุ่นใหม่นี้คาดว่าจะติดตั้งขีปนาวุธ JL3 ที่มีพิสัยไกลกว่าเดิมถึง 10,000 กิโลเมตร และสามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ได้หลายหัวในแต่ละลูก ซึ่งหมายถึงศักยภาพในการโจมตีหลายเป้าหมายพร้อมกัน ถือเป็นการยกระดับขีดความสามารถในการป้องปรามนิวเคลียร์ของจีนสู่ระดับเดียวกับมหาอำนาจอื่นๆ อย่างสหรัฐอเมริกาและรัสเซีย ในแง่ของเทคโนโลยีเรือดำน้ำชั้นฉางเจิ้งถูกออกแบบให้ใช้พลังงานนิวเคลียร์เต็มรูปแบบ ซึ่งหมายความว่ามันสามารถดำอยู่ใต้น้ำได้เป็นเวลาหลายเดือนโดยไม่ต้องลอยขึ้นมาเพื่อเติมเชื้อเพลิงหรือออกซิเจน ระบบขับเคลื่อนด้วยนิวเคลียร์ยังช่วยให้เรือสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและเงียบกว่าเรือดีเซลไฟฟ้า อีกทั้งยังสามารถปฏิบัติการได้ในพื้นที่ห่างไกลหรือใต้น้ำลึกอย่างมีประสิทธิภาพ ระบบโซนาร์และอุปกรณ์ตรวจจับของเรือรุ่นใหม่ๆยังได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยยิ่งขึ้นโดยสามารถตรวจจับเรือข้าศึกได้ก่อนที่จะถูกตรวจพบ และด้วยการออกแบบตัวเรือที่ลดเสียงสะท้อนและคลื่นเสียงในน้ำ ทำให้เรือดำน้ำชั้นฉางเจิ้งกลายเป็นหนึ่งในเรือดำน้ำที่ซ่อนตัวได้ดีที่สุดของจีน ในด้านยุทธศาสตร์เรือดำน้ำฉางเจิ้งเป็นส่วนสำคัญของสิ่งที่เรียกว่าสามขาขององค์การป้องปรามนิวเคลียร์ของจีนซึ่งประกอบด้วยขีปนาวุธภาคพื้นดิน เครื่องบินทิ้งระเบิดและเรือดำน้ำติดขีปนาวุธนิวเคลียร์ โดยเรือดำน้ำนั้นมีข้อได้เปรียบที่สามารถซ่อนตัวในมหาสมุทรและปฏิบัติการโดยไม่ถูกตรวจพบ ทำให้จีนสามารถตอบโต้ทางนิวเคลียร์ได้แม้ในกรณีที่ถูกโจมตีแบบไม่คาดคิด ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาจีนได้ขยายฐานทัพเรือดำน้ำในพื้นที่ยุทธศาสตร์ เช่นฐานทัพที่ไหหลำซึ่งตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศติดกับทะเลจีนใต้ เป็นฐานทัพเรือดำน้ำที่ทันสมัยที่สุดของจีน มีอุโมงค์ใต้น้ำที่สามารถนำเรือดำน้ำเข้าซ่อนได้ และมีทางออกสู่มหาสมุทรโดยตรงทำให้เรือสามารถออกปฏิบัติการได้อย่างลับๆ โดยไม่ถูกจับตาจากดาวเทียมหรือระบบเรดาร์ จากภาพถ่ายดาวเทียมของสื่อตะวันตก จะเห็นได้ว่าจีนมีการเคลื่อนไหวของเรือดำน้ำชั้นฉางเจิ้งอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะในช่วงที่มีความตึงเครียดทางการเมืองระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกา หรือประเทศเพื่อนบ้านในเอเชียแปซิฟิก การแสดงแสนยานุภาพของเรือดำน้ำเหล่านี้ถือเป็นหนึ่งในวิธีการแสดงความแข็งแกร่งของจีนต่อสายตาชาวโลก หลายประเทศยังคงจับตาดูพัฒนาการของเรือดำน้ำชั้นฉางเจิ้งอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะในเรื่องของขีดความสามารถในการซ่อนตัวและระบบอาวุธนิวเคลียร์ที่ติดตั้ง ซึ่งถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญต่อดุลอำนาจทางทหารของภูมิภาค และส่งผลต่อสมดุลทางยุทธศาสตร์ระหว่างมหาอำนาจทั่วโลก แม้จะไม่มีข้อมูลทางเทคนิคทั้งหมดเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่จากการวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าเรือดำน้ำชั้นฉางเจิ้งรุ่นใหม่ๆอย่างไท094 และไท096 กำลังกลายเป็นกุญแจสำคัญในการเสริมสร้างกำลังรบเชิงยุทธศาสตร์ของจีนในศตวรรษที่ 21 อย่างแท้จริง สำหรับผู้ที่ติดตามข่าวสารด้านเทคโนโลยีทางทหารและยุทธศาสตร์ระหว่างประเทศ เรือดำน้ำชั้นฉางเจิ้งเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจนขององค์การเปลี่ยนแปลงทางอำนาจโลกในยุคใหม่ ซึ่งไม่ได้จำกัดแค่บนบกหรือบนฟ้า แต่ลึกลงไปถึงใต้ท้องทะเลที่ซึ่งการเงียบที่สุดอาจจะเป็นอันตรายที่สุด และนี่คืออีกหนึ่งก้าวสำคัญของจีนในเส้นทางสู่การเป็นมหาอำนาจทางทหารที่ครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นทางบกทางอากาศหรือทางทะเลโดยเฉพาะในโลกที่ความขัดแย้งเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ การมีระบบป้องปรามนิวเคลียร์ที่สมบูรณ์แบบย่อมเป็นสิ่งที่ชาติใดก็ไม่อาจมองข้ามได้เลย